การฝึกเจริญสติขณะตื่นนอน ในวินาทีแรกที่เรารู้สึกตัว เราไม่ควรรีบลุกขึ้นเลยทันที ให้ตั้งสติ เอาใจระลึกรู้ที่กายก่อน ด้วยการกำมือ และแบมือก็ได้ เมื่อกำมือ ให้เราเอาใจมารู้สึกเต็มๆที่มือกำลังกำอยู่ เมื่อแบมือ หรือปล่อยมือ ก็ให้รู้สึกที่มือว่ากำลังปล่อยอยู่ หรืออาจจะใช้วิธีขยับที่ปลายเท้าก็ได้ ให้ตั้งใจขยับที่ปลายเท้า แล้วให้รู้สึกจริงๆว่าเท้าเรากำลังขยับ กำลังเคลื่อนไหวอยู่ กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ด้วยการหายใจเข้าลึกๆ ให้รู้สึกตัวจริงๆว่าเรากำลังหายใจเข้า ผ่อนลมหายใจออกยาวๆ ให้รับรู้จริงๆว่าเรากำลังหายใจออกต่อเนื่อง ทำเช่นนี้สัก สามถึงสี่ ครั้ง ให้ใจเรารับรู้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับลมหายใจในขณะนั้นๆ จะทำให้ใจเราตื่นรู้ กายเราตื่นตัว ฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์ และพร้อมเผชิญกับชีวิตในปัจจุบันขณะได้ ค่อยๆลุกขึ้น ด้วยการตามรู้กายที่เคลื่อนไหว จากนั้นค่อยเก็บที่นอนให้เรียบร้อย แล้วกำหนดรู้หรือตั้งสติทำกิจวัตรอื่นๆต่อไป
การฝึกหายใจอย่างมีสติ และการยิ้มน้อยๆในทุกเช้าเวลาตื่นนอน จะช่วยให้เราต้อนรับวันใหม่ด้วยความอ่อนโยนและความเข้าอกเข้าใจ สามารถทำให้เราและคนรอบข้างเราเป็นสุขได้ พร้อมกับระลึกไว้ในใจว่า วันวานก็ผ่านไปแล้ว วันพรุ่งนี้ยังมาไม่ถึง วันนี้แหละดีที่สุด